พี่น้อง ถุงนี้ส่งมาสั่งมาสั่งมาไว้หลายเดือนละ บ่ทันได้รีวิวพี่น้องเบิ่ง นี่ เปิดเบิ่งข้างในพี่น้องว่า ว่าสิแม่นหยังอยู่ในนี่ นี่พี่น้อง อุ้ย ว่ายเกาะมือยายเซียงอีก นี่ครับพี่น้อง เหยื่อตกปลาครับ บ่แพงครับพี่น้อง เหยื่อตกปลาบ่แพงเด้อนี่ ตัวละ สิบกว่าบาทครับพี่น้อง นี่เสียงเบิ่งลักษณะมันกับนี่เสียงก็ว่า มันน่าจะโอเคอยู่นะพี่น้อง นี่เสียงเทียมมาตกประคบ แทนเหลื่อมเพราะว่าเหลื่อมนี่เสียงมัน เวลาตีไปมัน มันหมุน สายไปตีเกี่ยวหน่อยนึงเราสิลองเบิ่งปลาพวกนี้เบิ่งพี่น้อง มีหลายอยู่พี่น้องหลายตัว ว้ายเกาะมืออีก นี่ครับพี่น้อง มีปลายางน้ำด้วยพี่น้อง มีปลายางด้วย แบบมินนาว แบบยัง เสียงก็บ่เข้าใจ นี่ครับพี่น้อง ในเสียงสั่งมาหลายสีอยู่ มีสีทอง สีเงิน สีเขียว อันนี้สีเงินขนาดเล็กด้วยพี่น้องตัว ตัวนี้สีเงินน้ำหนัก ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นยี่สิบกรัมพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นยี่สิบกรัม นี่อันนี้ปลายางพี่น้อง ปลายางแอร์บาง <laughs> แล้วก็มี สีเงินหัวแดง สองตัวแต่ คนละขนาดพี่น้อง สั่งมาอย่างละสองขนาด นี่เสียงว่าซิโลซุมเกา ซุมเกาซิโลเสียไปแจกเด็กน้อยพี่น้องแต่บ่ทันได้ใส่หรอกนี่เสียงซื้อมาบ่ทันได้ใส่ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรนี่ ตัวละ สิบ สิบสิบเอ็ดบาทพี่น้องเสียงเที่ยวมาตกปลากระสูบครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้เสียงแกะให้เบิ่ง เดี๋ยวยายเสียงจะแกะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไร นี่ครับ มันเป็นตัวจังซี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เป็นตัวจังซี่ นี่เสียงที่ เอามาตกปลากระสูบครับ มาลองเบิ่ง ตัวละสิบเอ็ดบาท ถือว่าบ่แพงครับพี่น้อง ถือว่าบ่แพง ของกับ วัตถุที่เขาใส่ก็ ใส่ผลิตก็ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับ มีปลายางอยู่ ในเชียงฟัง เป็นปลายางว่า ว่าสี่ตัวพี่น้อง คนละสีนี่ครับ คนละสี เป็นปลายางสี่ตัว ครับ อันนี้ตัวละ ตัวละสิบเก้าบาท นะพี่น้อง ตัวละสิบเก้าบาท เอามาดึงประคบแม่น้ำโขงครับ มาตีประคบแม่น้ำโขง มีอยู่สามมีอยู่สี่สี ครับพี่น้อง มีอยู่สี่สีนะครับนี่ครับ ชุดเก่าใหญ่เสียงเที่ยวไปแจกเด็กน้อย แจกพวกเด็กๆเขา สั่งให้ยาย ถามยายเสียงอยู่ว่าตามีปลาบ่ว่าสันดีเขาวะ เที่ยวไปแจกอยู่ครับ เพราะว่า ยายเสียงแจกครับแจกเด็กน้อยไปหลายรอบแล้วครับ พวกกบยางพวกนี่ยายเสียงก็ไปแจกอยู่ครับ แจกลูกแจกหลานเขา พุละแถวยายเสียงไปขายชานมพุละครับ แจกเด็กน้อยเขาเขามาตกปลา สนับสนุนเยาวชนหน่อยนึง <laughs> สนับสนุนเยาวชน แต่ว่าก็เน้นอยู่หรอกครับบอกเขาไปกับผู้หลักผู้ใหญ่จะไปเขาไป นี่ครับอันนี้ชุดใหม่ยายเสียงสั่งมาที่ไปลองใส่เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายเสียงหายดีจัก มันก็ ครับ หลังท้อง หลังสีทองท้องสีเงิน มีเสียงว่า โอเคเลยพี่น้อง สุดุโอเคอยู่ น้ำหนักสิบเจ็ดกรัมครับตัวนี้ พวกเราพี่น้องหายดีพวกเราเมื่อไหร่ว่างๆพาพี่น้องไป ลองเบิ่ง พาพี่น้องไปลอง เหยื่อ ลองเหยื่อใหม่ นี่พี่น้องตัวนี้ สีเงิน สีเงินหัวทองพี่น้อง เอ้ยสีเงินหัวแดงโอ้ยไอเสียงก็บอกผิด <laughs> โอ้ยเราจะดูไอเสียงกันเลย นี่ครับพี่น้อง สวยทุกตัวอยู่พี่น้องโอเคอยู่โอเคทุกตัวพี่น้อง ไอเสียงถือว่า โอเคอยู่ แต่ต้องลองไปใส่เบิ่งกันพี่น้อง วันที่โอเคซ้ำเลย พวกนี้มันเป็นปลาพวกนี้เป็นปลาเรืองแสงพี่น้องมันเป็นเรืองแสงได้ เพราะว่าลงไปใต้น้ำมันที่เรืองแสง เสียงก็เลยสั่งมาใส่เบิ้ง ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้อง มูลค่าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจะได้อะไรบ้างได้กี่ตัว นี่ครับหนึ่งตัว สองตัวแล้วครับ สามตัวครับ สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว สิบตัว สิบเอ็ดครับพี่น้อง นี่ได้สิบเอ็ดอย่าง สิบเก้าบาท สิบเจ็ดบาทสิบหกบาทสิบเอ็ดบาทสิบบาทครับพี่น้องแล้วแต่มันก็หลายตัวครับหลายอย่าง ค่าเข้ากันไปรวมแล้ว สิบเอ็ดตัว ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องพี่น้องว่าแพงบ่ นี่เสียงว่าบ่แพงเด้ พอใส่อยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พี่น้องชมคลิปแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เสียงนี้ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เสียงได้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไปให้พี่น้องได้ชมกัน คลิปนี้จากลากันแล้วครับ พูดละพ้อกันตอนไป ตีประคบพูดละพี่น้องรอปลาน้อยขึ้นกัน เนาะพี่น้องเนาะเราเข้าไปกัน พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องพี่น้องสิได้ชมคลิปใหม่ๆจากในเสียง ครับพี่น้อง คลิปนี้จากลากันแล้วครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ